สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมาเป็น topic ที่มีชื่อว่าสาส์นจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย หากปกคลิปนี้ดึงดูดคุณเข้ามาอาจเป็นไปได้ว่ามีพลังงานของคุณอยู่ในนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอถามไพ่เลยว่าสาส์นจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอยากบอกคุณ ว่าอะไร เกี่ยวกับอะไรบ้าง อาจจะไม่ได้โดนทุกคนทุกๆแถวนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ แต่ถ้าเกิดว่า คุณจะน้อมรับพลังงานดีๆในทุกๆแถวก็ แล้วแต่คุณเลย เด็กถือไม้ ขอใบเดียว เอาไพ่ หากคุณมีพระธรรมคำสอน ของพระพุทธองค์นะอยู่ในฝังรากลึกอยู่ในจิตในใจของคุณนะก็แน่เลยนะคะ การฝึกการปฏิบัติของคุณ สาส์นจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณนะคะอาจจะเกี่ยวกับผู้ทรงศีลทรงธรรม อาจจะเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรม ท่านคอย support ดูแลเป็นกำลังใจให้นะไม่ว่าคุณจะเริ่มทำอะไร ขอให้รู้เลย เพราะว่าเหมือนคุณจะรู้ตัวเองอะว่าคุณ ได้ ไม่ใช่แค่รู้ธรรมแต่เหมือนกับปฏิบัติมาได้ในระดับหนึ่งแล้วเลเวลคุณอะ ในระดับที่ดีแล้วอะแล้วก็6เหรียญคือ support เรื่อยๆ ช่วยเหลือเมตตา สนามพลังงานนะคะกระแสพลังงานนะคะ ถ้าเชื่อในด้านของการปกป้องคุ้มครองโพยภัยกระแสพลังงานนั้นเชื่อในเกราะไหมล่ะเกราะแก้วนะกำแพงแก้วเกราะเพชรนะยันเกราะเพชรอะไรอย่างเงี้ยหากผู้ที่ ปฏิบัติได้อะ ความศักดิ์สิทธิ์จะมาที่เราเองเหมือนคุณสร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวเองแล้วปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้นคุณมี พลังศรัทธาในคำสอนหรือในพระรัตนตรัยแล้วอะนะพลังงานนะท่านองค์ท่านก็คอย support คอยเมตตาช่วยเหลืออยู่เนืองๆนะคะ กิจการงานอะไรของคุณน่ะเด็กไม้อะเหมือนคุณกำลังจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะมีการใส่พลังงานเต็มที่ จะต้องไปในทิศทางที่ สัมมาทิฏฐิอยู่แล้วอะถ้ามีไพ่พระแบบนี้การันตีขึ้นนะเป็นไพ่พระในลักษณะที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ สี่ดาบ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงพักผ่อนอยู่ หรืออาจจะเพิ่งแบบพักฟื้นนะคะ พักฟื้นจากการ เจ็บป่วยไหมปวดหลังปวดเนื้อปวดตัวนะขั้นเนื้อขั้นตัวนั่นแหละนะ Temperance ก็ออกมาบอกว่าTemperance เป็นพลังงานของการเยียวยารักษาบำบัดนะคะ ทำอะไรก็ต้องดูแลตัวเองด้วย10ไม้รู้ว่าตัวเองเจ็บปวดเจ็บป่วยเมื่อยล้าก็ นะต้อง balance นะ Temperance นะก็คือว่า ดูแลใส่ใจร่างกายของตัวเองด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปโหมงานหนักบางคนอาจจะมีงานหนักแต่ไม่เกี่ยวกับการแบกหามเสมอไปเกี่ยวกับการที่แบบโอ้ต้องใช้ความจำเยอะอะไรเงี้ยหรือเปล่านะคะก็ต้อง เบรกตัวเองพักตัวเองด้วยสี่ดาบนะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับเพื่อนนะ สี่ดาบนี่เป็นพลังงานของการ บางทีหยุดงาน ไป มีเขาเรียกว่าอะไรมีเวลาเยอะ ก็ขอลางานนะ ในวันต่างๆที่สามารถลาได้เพื่อที่จะเฮ้ยขอพักนะแล้วค่อยกลับมาฟื้นฟูใหม่นะคะ ไป ชาร์จพลังงานนะไปบำบัด ดูแลตัวเองก่อนนะคะเจ็บป่วยหรือเปล่าบางทีนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีแล้วค่อยกลับมาใหม่นะคะดูเหมือนจะเป็นกำลังใจให้ถ้าเป็นในลักษณะของการทำสมาธิฝึกสมาธิมันก็แล้วแต่นะว่าธาตุของเรามันต่างกันนะ บางคนก็สมาธิเหมาะกับการลงมือทำบางคนก็หลับตาไม่ได้ก็ เพ่งกสิณหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่รู้ว่าทางใครทางคนนั้นเลยนะคะ แต่มองว่า ให้พอประมาณนะคะ ทำอะไรที่พอดิบพอดี temperance นะคะทำอะไรที่เหมาะสมพอดิบพอดีอย่าโหมหนักมาก10ไม้นะคะคิงไม้ จริงๆแล้วหากคนมีตำแหน่งแล้วก็ถ้านั่งได้ในออฟฟิศได้ก็นั่งอย่าเพิ่งไปลงพื้นที่มากนักอะไรเงี้ย ถ้าเจ็บป่วยเจ็บปวดอะไรขึ้นมาเดี๋ยวไม่มีใคร มาทำแทนที่ได้นะคะ แต่เป็นสารที่ออกมาบอกนะว่าในอนาคตอาจจะมี หากใครที่รองานอยู่นะคะในอนาคตเดี๋ยวมีเรียกตัวไปสัมภาษณ์นะเราก็จะได้งานเยอะมากนะคะได้ทำงานได้สมหวังดังใจเลยแหละงานจะเข้ามาเลยนะ คิงเหรียญนะคะ โอ้โห รับทรัพย์เลยแหละนะคะพลังทรัพย์ นะโภคทรัพย์กำลังจะมาขอให้มีสัมมาทิฏฐิในสิ่งที่สัมมาทิฏฐิในสิ่งที่ตัวเองทำนะ The Magician นะคะ คิงเหรียญ The Magician โอ้โหแปดไม้นะคะ เดี๋ยวจะมีแบบ งานเยอะเงินเยอะกำลังเข้ามาเลย ด้วยความสามารถของตัวคุณเองนะแล้วเป็นพลังงานที่เหมือนสไตล์การทำงานของคุณจะเป็นสไตล์ที่ ชัดเจนตรงไปตรงมา มีระบบระเบียบ แล้วก็ตรงต่อเวลาซื่อสัตย์ มีวินัยนะคะ ทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนดี จะได้งานในลักษณะนั้น แล้วก็จะเป็นงานในลักษณะบางทีนะ ใครเป็นนักพยากรณ์โหราศาสตร์เนี่ย อาจจะมีนะคะอาจจะมีการ ได้รับทรัพย์นะคะมีทรัพย์จากการทำงานในด้านนี้ก็ได้นะคะแล้วทุกอย่างมาเองนะคะ The Star สิ่งที่คุณมองว่าคุณไม่น่าจะได้อะคุณจะได้ พอไปถึงจุดจุดนั้นแล้วจะมองว่าสิ่งที่ตัวเองอยากได้แล้วไม่ได้มีความหมายแล้ว มันไม่ได้เติมเต็ม ก็ไม่อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะคะ การอ่านไพ่บางทีมีคอมเมนต์ที่เหมือนกับว่าก็บอกอยู่เสมอนะว่าใช้วิจารณญาณก็ไม่รู้จะห้ามยังไงนะไอให้สิทธิ์กับทุกคนในการคอมเมนต์แต่ก็เป็นสิทธิ์ของไอเหมือนกันนะว่าจะเลือก คอมเมนต์ไหนที่แบบให้อยู่ในพื้นที่ในช่อง ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีปัญหากับ คอมเมนต์ใด ๆ แต่ว่าหากผู้อ่านที่เข้ามาแล้ว อ่านเป็นคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ย เหมือน เขาก็จะไม่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราปล่อยผ่านตรงนี้ไปได้ยังไง เราล็อกพื้นที่ดีกว่า คือพื้นที่นี้ไม่เหมาะสำหรับคนพูดหยาบคาย พูดซี้ซั้ว ป้ายสีคนอื่น โดยที่เราไม่รู้จักกัน อะไรอย่างเงี้ย โอ้ Hermit The Star Queen ดาบ Hermit ท่านมองว่าคุณใช้ชีวิตในทางโลกและทางธรรมได้ balance ดีนะ ภายนอกของคุณหน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งการดีลงาน หรืออยู่กับเพื่อนฝูงหรือใดๆเนี่ย คุณวางตัวได้เหมาะสมมากเลยทางโลกอะ แต่ถ้าเกิดว่าให้ท่านเห็นภายในของคุณแล้วจะเป็นออร่า จะเป็นแสงที่ อาจรู้เลยว่าคนคนนี้เขาพอแล้ว แต่อยู่เพราะทำหน้าที่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่สารที่ท่านให้มาคือท่านรู้นะ ท่านรับรู้ได้ ว่าการที่ดีลงานบนโลกใบนี้ คือขอคุณ จะทำไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมผู้คนหมู่มากให้มากที่สุด นะแม้มันจะเป็นสี เทาบ้างสีขาวบ้างนะเราไม่สามารถห้ามธรรมชาติได้ แต่ว่าภายในของคุณอะดูเหมือน มีจิตวิญญาณ ที่ เหมือนผู้ที่เป็นปัจเจกอยู่ข้างใน The Star เนี่ยเหมือนคนห้อมล้อมคุณเยอะนะ แต่ คุณก็ยังอุตส่าห์หาโอกาสปลีกวิเวกตัวเองอยู่นะเพื่อชาร์จพลังงานใดๆก็ว่ากันไป แต่ว่าภายในของคุณเนี่ย คือปิดเงียบเลยไม่มีให้ใครเข้ามายุ่งหรือสุงสิงได้เลยเดี๋ยวท่านเห็นนะ ว่าคุณมีพลังงานจิตวิญญาณเก่าแก่ของคุณอยู่ข้างในเหมือนคุณ บางทีก็เหมือน ผู้อาวุโสเหมือนคนสูงอายุอะแนวคิดแนวปฏิบัติน่ะ แต่ว่า ในการทำงานหรือไป ทำหน้าที่น่ะจะดูแต่งตัวแบบไฮโซโก้เก๋มากนะ <laughs> ท่านก็บอกว่าท่านอาจจะแซวก็ได้นะท่านก็บอกว่า เรารู้แหละเรามองออกนะก็ปฏิบัติต่อไปฝึกต่อไป The Star เนี่ยเหมือนดวงดาว ต่างๆนะดวงดาว ที่เหมือนกับ Soul Family อย่างนี้หรือเปล่าท่านอาจจะมองว่าเราก็มาจากแบบครอบครัวของดวงดาวที่เป็นครอบครัวเดียวกัน ก็คงคุณก็คงจะไม่ผิดแผกจากเผ่าพันธุ์หรอกอย่างเงี้ยค่ะ ภพชาตินะเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ท่านก็มองเห็นภายในของคุณว่า คุณ เป็นเหมือนนักปราชญ์เป็นเหมือนปราชญ์เป็นเหมือนบัณฑิตอ่ะ ต่อให้ผู้คนห้อมล้อมคุณแค่ไหนคุณก็มีความสงบภายในใจ คุณชื่นชอบอะไรที่มันเป็นความ โล่งหรือเปล่าธรรมชาตินะอยู่กับโขดหินอยู่กับแมกไม้นานาพันธุ์นะคะนั่นคือ จิตวิญญาณของคุณเขาอยากอยู่ตรงนั้นเขาอยากอยู่จุดนั้น แต่ด้วยเพราะหน้าที่การงานนะคะหรือกิจการต่างๆนะคะต่อให้ประโคมเยอะแค่ไหนต่อให้มี ทรัพย์สินอะไรต่างๆที่มีมูลค่ามากมายที่ประดับตัวคุณนะ มันก็เหมือนกับว่างเปล่าคุณไม่ได้ให้ค่าอะไรนะคะ ท่านมองว่าท่านมองออกนะ ก็อยู่ในทางโลกและทางธรรมทำดีแล้วอะไรเงี้ยทำดีแล้วทำไปเรื่อยๆนะพัฒนาเรื่อยๆนะ The High Priestess นักบวช มันมองเห็นนะคะต่อให้คุณจะ ล้อเล่นสนุกสนานกับเพื่อนสักแค่ไหนก็ตามแต่มันจะมาในลักษณะโจ๊กในลักษณะของแบบตลกร้ายตลกที่มันมีความจริงอยู่ในนั้นนะ สวินถ้วยนะคะ High Priestess อัศวินถ้วย แต่อย่าทำผิดนะ บางทีอาจจะเป็นสารที่มาล่วงหน้าอาจจะมีคนที่มีอายุอ่อนกว่าเข้ามาหาคุณมากกว่าหนึ่งคนนะ จะเป็นบททดสอบนะคะ คนหนึ่งจะมีความ นิ่ง สุขุม โรแมนติก สุภาพอ่อนโยน อีกคนหนึ่งจะเป็นมาในแนวแบบ เอาความไว ความฉลาดไหวพริบนะ เข้ามา ในด้านการช่วยคุณก็ได้นะ จะช่วยคุณในการแก้ปัญหาขจัดปัญหาก็ได้ เขามีความเท่คนละแบบ คนหนึ่งจะสไตล์นุ่มนวล จะละเอียดลึกซึ้งเข้าถึงความรู้สึกคุณ อีกคนหนึ่งจะ มาในลักษณะแก้ไขช่วยคุณแก้ปัญหานะ แก้ช่วยให้คุณรู้สึกว่ามีคนมา protect อ่ะ อาจจะบอก มาในนะคะท่านอาจจะ ฝากบอกมาในลักษณะนี้แต่ไพ่ขยาย The High Priestess คือ The Sun ให้มองว่าเป็นเรื่องของ ถ้าหากคุณเป็น The Star แล้วขยาย The High Priestess เป็น The Sun ให้มองว่า หากคุณเป็นคนที่มีศีลธรรมอะความหอมหวานของศีลธรรม คนมีศีล คนมีธรรม และความเปล่งประกายของคุณ ออร่าของคุณอะ ก็มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้คนเขาอาจจะขาดตรงเนี้ยเขาอยากเข้าใกล้ นะคะ มนุษย์สองก้อนนะเราพวกเราคือก้อนเนื้อเนาะเกิดจากธาตุทั้งสี่ อาจจะมีห้าในลักษณะอากาศเข้ามาหรือเปล่าไม่รู้นะคะคนที่เขาทุนต้องไปหาเราเอง สองก้อน เข้ามาในชีวิตคุณนะแต่คุณจะมีทางออก คุณอาจจะมองว่า เกิดเดี๋ยวเราก็ดับ คุณอาจจะมีกฎไตรลักษณ์เข้ามาเลยก็ได้นะแต่ท่านฝากบอกไว้ก่อนนะว่ามีเสน่ห์มากนะอาจจะเป็น คนที่ก่อนที่คุณจะมาเป็น The High Priestess อ่ะคุณน่าจะ มีสเปคอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ ตรงมากตรงใจมากอย่างเงี้ยจะเป็นบททดสอบนะ คุณก็จะมองว่ามีเกิดมีดับเดี๋ยวเขาก็เบื่อเราแหละนะ เดี๋ยวเขาคงเบื่อเรา ตอนนี้เราอาจจะเนื้อหอมนะ เขาเข้ามาคงอยู่ได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็เบื่อ คงชอบเราได้ไม่นานหรอกเพราะทุกอย่างมีขึ้นมีลงมีเกิดมีดับนี่นะคะ คุณจะพาตัวเองรอดได้ ต่อให้สเปคแค่ไหนก็ตามนะ ห้าไม้ เหมือนท่านออกอาจจะบอกในว่าศีลห้านะ ศีลห้าแล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ ให้นึกถึงหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จอยู่ ถ้าไม่มีศีลห้าทุกอย่างพังนะ จากเจริญรุ่งเรืองก็เป็นรุ่งริ่งเลยนะคะ นะ The Emperor เนี่ยลงมาเตือนนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในกรณีที่ ถ้าคุณอยากจะได้รับโปรโมทนะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะได้สะสมบุญบารมีไปเรื่อยๆเนี่ยอย่าได้ผิดศีลห้านะ บางทีอาจจะพอขึ้นไปสูงปีแล้วลงมาได้นะคะ สูงแล้วโด่งดังแล้วลืมตัวแล้วทำอะไรก็ได้แล้วทีเนี้ยนะคะผิดศีลอีกเอาลงมาแล้วทีนี้ก็เหมือนตกเหวเลยจากขึ้นไปสูงแล้วกลายเป็นว่าโอ้ชีวิตนี้ เอาจะอยู่ยังไงอะบนโลกใบนี้อะไรเงี้ยนะท่านก็เตือนไว้นะคะ เจ็ดดาบนะ ห้าเหรียญ ใครที่แอบมีแผนมี การซุบซิบนินทานะคะหรือว่า จะหลอกล่ออะไรคุณนะคะคุณอาจจะโดนนะพูดลับหลังใดๆก็ตามนะคะ แต่คุณจะเอาชนะได้ เพราะมันไม่จริง จะมีบางอย่างมีคนมีเจ้าเล่ห์หรือว่าชวนพรรคพวกให้ เชื่อพวกเขามองคุณไปในทิศทางไม่ดีแต่ความจริงจะปรากฏด้วยตัวของคุณเองที่จะเป็นคน ทำให้มันถูกต้องทำให้มันชัดเจน คุณจะเอาชนะให้ได้นะคะ ด้วย8ดาบ ใครที่เข้ามากลั่นแกล้งมารังแกคุณนะคุณจะไม่นิ่งนอนใจนะคะ คุณจะ ขุดเหมือนกับเอามา พิสูจน์สิ เอามา มันต้องข่าวลือมันต้องจบอ่ะมันต้องจบให้ได้อ่ะด้วย5ดาบอ่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือต้องยอมจำนนนะคะ ต้องยอมจำนนต่อหลักฐานอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ ทีนี้คุณก็ทำหน้าที่ของคุณได้สบายสบาย และก็ อนาคตต่อไปภายภาคหน้าก็ขยับขยายใดๆก็ว่ากัน แต่ทุกอย่างมันมาจากคุณต้องมีศีลมีธรรมนะคะหากรักษาไว้ตรงเนี้ยสิ่งนี้อาจจะไม่เกิดก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปในขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ